กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ศิษย์อยากจะทราบที่มาของการสร้างยาจินดามณีที่จะออกให้บูชาครับผม
ยาจินดามณีเนี่ยก็เป็นยาที่มีความพิเศษมาแต่โบราณนะที่พระอาจารย์เรียนจากครูบาอาจารย์มาเป็นการปรุงยาให้สำหรับรักษาโรคต่างๆที่มีในตัวแล้วก็ถ้าเราไม่ได้ทานเป็นยาก็เอาแฝงติดตัวเป็นสิริมงคลเขาเรียกกันว่ายาวาสนาจินดามณีก็หมายถึงว่าถ้าเราแฝงติดตัวไว้ก็จะเป็นเมตตามหานิยมป้องกันจากภัยอันตรายทั้งปวงติดต่อการงานอะไรก็มีความสำเร็จเรียกทรัพย์เรียกลาภเรียกสิ่งที่เราต้องการให้เกิดขึ้นกับชีวิตได้สำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระรัตนตรัยปฏิบัติคุณงามความดีจริงๆก็จะประสบผลสำเร็จในตามที่บอกส่วนถ้าเกิดทานเป็นยาก็เป็นยาอธิษฐานตามแต่โบราณได้กล่าวไว้ว่าแม้แต่ว่าจะถึงแก่อายุไขแล้วก็ยังสามารถรับยาจินดามณีแล้วก็สามารถฟื้นกลับขึ้นมาสั่งเสียลูกหลานก่อนได้จึงค่อยจากไปถ้าเรื่องโรคภัยต่างๆไม่เหลือบากแรงไม่เกินแรงกรรมแล้วก็สามารถอธิษฐานให้ยาจินดามณีนั้นรักษาอาการของโรคนั้นได้นะโดยการที่เราจะอธิษฐานแล้วก็ทานก่อนนอนวันละ1ครั้งติดต่อกัน3วันหรือ5วันหรือจนฝ่าจะรู้สึกว่าโรคนั้นบรรเทาไปแล้วก็หยุดยาหรืออาราธนาชุบในน้ำมนต์หรือทานน้ำมนต์ก็ยังสามารถที่จะเอามาอาบเอามาดื่มบรรเทาโรคหรือปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเสนียดจันไรคุณผีลมเพลมพัดให้ออกจากชีวิตเราได้อันนี้ก็อยู่ที่พวกเรามีความมั่นคงต่อพระรัตนตรัยมีความเคารพจริงจังหรือไม่ถ้าเรามีความมั่นคงต่อพระรัตนตรัยและมีความเคารพจริงจังยาจินดามณีก็จะให้ผลตามนั้น ในส่วนประกอบของยาจินดามณีเนี่ยมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่2อย่างคือชะมดเชียง แล้วก็ไม้กฤษณา ซึ่ง2อย่างเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นทำให้ยาเข้ากันได้ดีแล้วเมื่อพุทธาภิเษกแล้วจึงเกิดอานุภาพมากยาจินดามณีบางสถานที่อาจจะไม่ได้ใส่2ตัวนี้ลงไปก็ทำให้สามารถผลิตยาได้เป็นจำนวนมากแต่ของเรานั้นต้องทำตามสูตรคือต้องใส่2ตัวนี้ลงไปทำให้เราผลิตยาได้น้อยลงแล้วก็ใช้ต้นทุนในการผลิตสูง แต่มีความตั้งใจจะทำไว้ให้เป็นที่ระลึกเป็นที่บูชาของญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ร่วมกันช่วยงานกุศลของวัดมาโดยตลอดให้บรรเทาจากโรคภัยอันตรายต่างๆแล้วมีของดีที่เป็นมงคลไว้ติดตัวอย่างนี้เป็นต้น ส่วนข้อห้ามจริงๆแล้วก็ มักจะไม่ให้ดื่มสุรายาเมานะเมื่อใช้ยานี้แล้วก็ไม่ลักทรัพย์ก็เป็นเรื่องดีนะเมื่อทำศีล2ข้อนี้สมบูรณ์แล้วก็สามารถนำยาไปอธิษฐานใช้ได้ตามความประสงค์ได้อย่างนี้เป็นต้น ก็แนะนำว่าถ้าได้รับยาไปแล้วส่วนหนึ่งเก็บไว้ทานส่วนหนึ่งควรเลี่ยมติดตัวไว้เพื่อป้องกันจากโรคภัยต่างๆอันตรายต่างๆด้วยแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของการเรียกทรัพย์เรียก สิ่งที่เป็นมงคลให้มาเกิดขึ้นกับชีวิตเราอย่างนี้เป็นต้น